สามหมื่นบาทครับ
ฮะสามหมื่นบาทเลยเหรอพี่
ครับผม มอนสเตอร่าหมื่นสองโชคเก้าชั้นแปดพันแล้วก็มะละกอหมื่นหนึ่งรวมยอดเป็นสามหมื่นบาทครับ
ดูไม่ใบเสร็จอะเนี่ย รู้เลยเหรอตัวไม่ถามเลยเหรอบ้า
ประกาศ jasmiochannel ลงคลิปใหม่ทุกอาทิตย์นะครับผมทุกคนนะตั้งแต่วันจันทร์ ศุกร์และเสาร์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของพวกเรากันด้วยนะครับ ไปดูคลิปของเรากันเลย ไป
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักทุกคนกันด้วยนะครับ
นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่องดูไม่นิ่งนะคะ
ไม่ต้อง อันนั้นของพี่อันนั้นของพี่
ช่องจา บีโอเช็ค
Just Me Channel นะคะ
นะครับผม วันนี้เราเออเป็นไรไหลลุด <laughs> อ้าววันนี้เรามาทำอะไรครับผม
เรามาทำอะไรคะคุณอั้น
ใช่
เรามาทำไม่มีใคร
ใช่
วันนี้เราจะมาดูต้นไม้ครับผมพาน้องๆมาเสพติดต้นไม้เหมือนผม
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยปกติเสพอย่างอื่น
เสพอะไร
เสพเพลงเสพหนังอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ที่รักอ่ะเอาจริงๆเลยวันนี้ก็คือเขานัดกับพี่อันมาว่าเขาอยากจะมาซื้อต้นไม้แต่เขารู้อยู่แล้วว่าตัวไม่ให้เขาซื้อหรอกเพราะว่าเจียเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนสกปรกอ่ะเป็นคนสกปรกอ่ะแล้วผมเป็นคนรักธรรมชาติอะไรเงี้ย
ว่า แล้ว ไม่เกี่ยวว่าคนไม่ชอบต้นไม้ไม่ใช่สกปรก
มือไม่เกี่ยว
อ้าวเหรอพูดจริงๆเลยต่อหน้าพี่อันเลยขอได้ไหม
ได้
จริงนะ
เออ
ให้งบเท่าไหร่
ห้าร้อย
ใส่ใบสักก็หมดแล้ว
ให้งบห้าร้อย
เออ เอาจริงๆขอจริงๆ
สองพันไป
เออสองพันป่ะ
ไม่เอาสีเข้มได้ไหมเขาไม่ชอบสีเข้มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังไม่ชอบอยากได้สีอ่อนๆ
ต้นไม้มีสีพาสเทลไหมพี่
ไม่ชอบสีเขียว
เดี๋ยวค่อยซื้อสีมาทา
อยากได้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ชมพูอ่อนอย่างเงี้ยได้ปะไม่อยากได้สียังดำๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนดีกว่า
เดินดูแต่แต่ให้งบใช่ไหม
อ่ะ แต่ให้งบนะขอหมื่นหนึ่ง
ไม่เอาเยอะไป
ขอหมื่นหนึ่ง
ไม่
หมื่นหนึ่ง
ไม่
จบเลยเดียวหมื่นหนึ่ง
ไม่ไม่สองพันไม่พี่อันสองพันดิว
เดียว
เออสองพัน
อ่ะสองพัน
ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องสักบาท
จักบาทเลย อะไรนั้นก็ได้โอเคสองพันก็สอง
สองพันนะ
ครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmiochannel ไปถึงหนึ่งล้าน subscriber กันด้วยนะครับ
subscriber ด้วยครับ
และถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเพจของเรานะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แล้วก็กด unfollow ช่องอยู่ไม่นิ่งกันด้วยนะครับ
กด subscribe ครับผมช่องอยู่ไม่นิ่ง
ครับผมอย่าลืมไปติดตามพี่อันกันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยัง
ไปแล้วเราเดินไปดูดีกว่าไป let's go
เฮ้ยตัว
คือต้นไม้ครับ
อะไร
มะเขือเทศอะ
จริงเหรอ
อ้าวพนมมือ
เออ
เฮ้ย นับมัว
เท
เฉียบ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 
พอหลังจากที่เราเทศเสร็จแล้ว
ครับผม
ทุกคนก็จะ
อะไรครับ
ลงครับ
โอ้ เฉียบไม่สิเฉียบเฉียบเฉียบ
เฮ้ย
มีไหมมีไหมถ้าไม่มีเก็บนะถ้าไม่มีเก็บถ้าไม่มีเก็บ
ไม่ ไม่มี
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเลือกซื้อต้นไม้กันก่อนนะคือพี่เจียเขาเป็นคนชอบอะไรสีๆนะผมจะซื้อไปแบบไว้ที่บ้านเงี้ยมันก็ต้องแบบหามุมต้องซื้อสักสองอันเงี้ย
เนี่ย นี่ทุกคนวันนี้นะคะ จะพามาเลือกต้นไม้นะคะ
ตอนแรกบอกว่ายังไม่อยากได้
เออ
อะไรเปล่าไม่ได้พูด
เขาบอกว่าถ้าสีสีอ่ะเขาได้ สีมืดๆเขาไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยเขาได้เขาชอบ
เราต้องซื้อต้นไม้มงคลบ้างไหมในสตูใหม่
เฮ้ย
ใช่
เงินไหลมา
ต้นมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยสีสุขสีสีโซเซอ
ถ้าต้นมงคลก็ต้องเป็นพวกต้นไทร
เฮ้ยไซไซอะไรครับ
ไซแล้วก็ไซส์ไปเลย ไปไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะขอเลือกต้นใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะที่ผมจะชอบคือเราลองดูหลายร้านนะ
ต้นจามจุรีไหมถ้าตัวชอบอ่ะ
นี่จริงเหรอ
มันใหญ่ไปไหม
เออ ใหญ่ไปแต่เราไปดูร้านอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผม Let's go
ไป
ไปค่ะ
ตัวจะเอาต้นไหนเอาต้นนี้ไหม
ไม่เอาเขาไม่ชอบ
เอ้า อะไรก็ไม่ชอบแล้วเราจะเอาอะไร
เขาอยากได้กระบองเพชร
อ่ะได้นั้นเอาต้นนี้
ไม่เอามันใหญ่ไปอ่ะ
เอา
เขาอยากได้เล็กๆกับตัว
เล็กๆเธอจะไปทำไหนวะ
ก็เนี่ยมันน่ารักสไตล์เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยอยากได้อย่างเงี้ยแต่เป็นสีขาวอ่ะ
เฮ้ย โอ้แต่ก็แบบน่ารักนะเลี้ยงไว้แบบน่ารักน่ารักได้
ตัวอันนี้เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนสมองอ่ะหรือไม่ก็ไส้อ่ะ
อะไร เออ คุณลัฟเฟนโอ๊ตครับอันนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ไหมครับ
เป็นได้เป็นได้เต็มที่เลยเลือกซื้อเต็มที่เลย
ได้
เขาบอกเหรอ
พูดเอง
เนี่ยตัวอยากได้แต่อยากได้กระป๋องสีขาวอ่ะ
เออเอาสีเอาสีเอาสีขาวไหม
เออไม่ชอบสีดำเลยว่ะไม่ชอบอะไรที่มันมืดๆอ่ะทุกคนมันดูแล้วชีวิตเศร้าหมองหม่นอ่ะ จริงๆอย่างชุดสีดำอย่างเงี้ยจริงๆเจไม่ค่อยชอบใส่สีดำเลย
เหมือนหลอกด่าผัวตัวเอง
ไม่จริงๆนะเว้ยอันนี้พูดจริง
อันนี้ไหมน่ารักดี
บางคนคิดว่าใส่สีดำแล้วเท่อย่างเงี้ยใส่แม่งทุกวันมันแบบใส่เสื้อตัวเดียวแบบไม่ซักทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ยก็คนใส่ได้นะอ้าวไปไหนอ่ะอ้าวตัวใส่สีดำด้วยเหรอ
ไปจ่ายตังค์ ใช่
เขาเพิ่งรู้อ้าวขอโทษที่พูดเข้ามายกเลิกนะคะทุกคน cancel cancel
โอเคเดี๋ยวไปเลือกอันอื่นต่อเลยนะครับ Let's go อันนี้มันเป็นต้นดราก้อนบอลนะครับ
ไปค่ะ
ซาซาซายา โหได้เยอะมากเลยครับตอนนี้ไปเดี๋ยวไปจ่ายตังค์
One hour later.
ตัวเขาอยากได้ต้นเนี้ย
ต้นเท่าไหร่
ทำมาหน้า
เอาดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย เกินงบเลยนะ
เออมันเกินงบเลยนะตอนแรกผมบอกให้แค่สองพัน
ตัวก็ไม่ต้องกินข้าวสองวันนะ
อ๋อมีมาม่าอยู่สองซองมีไข่อยู่แผงนึง
เก็บรวบขึ้นห้องหมดเลย
มันจะใจร้ายเกินขอ
ตัวแต่ต้นนี้ต้นเดียวพอเลยนะ
ครับผม
พอคุ้มมอสสามพันห้า
คุ้มใช่ไหมพี่
เออเชื่อพี่คุ้ม
คุ้มนะ
พอนะ
ตัวเนี้ยกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยมอนสเตล่าและถ้าไซส์เนี้ย
เฮ้ย
ยิ้มหวานอ่ะ
ไป เอาได้พี่ชมเลือกเลยอ่ะเอาต้นนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาต้นนี้นะทุกคนนะ
เนี่ย อันนี้กำลัง
ขอใบไม่แตกเลยปะ
สวยอ่ะผมชอบอ่ะ
เออลองดู
One hour later.
ต้นเนี้ยโคตรสวยผมจะบอกเลยให้เท่าไหร่พี่อันรู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
หมื่นแปด
ใช่เหรอ
ใช่ ซิดเลย
โอ้ อุ้ยแต่มันมีสีชมพูด้วยเนาะ
ใช่มันเป็นด่างๆโคตรสวยอ่ะจริงคือตอนแรกมันให้งบผมมาสองพันถูกต้องไหม
ใช่
อันนั้นสามพัน
อ่า
อีกอันหนึ่งห้าร้อยอีกอันหนึ่งพันหนึ่งใช่แล้วก็นี่สามพันห้ามันเกินงบที่ผมมันให้ผมนะ
เกินมาเยอะนะมอส
โคตรเยอะเลยนะ
ประเด็นคือตอนแรกเจียให้สองพันแล้วก็ต้นนั้นมอสบอกต้นเดียวเอาอยู่สามพันห้าเจียก็ให้แล้วแล้วก็ไปมีอีกต้นเมื่อกี้พันพันเท่าไหร่นะพี่พันหนึ่งไอ้ต้นนั้นพันหนึ่งอ่าเราเกินมาพันหนึ่งละ
ใช่ ใช่ พันหนึ่ง พันหนึ่งใช่ครับ มันสี่พันกว่าบาทละ
สี่พันห้าแล้วอันนี้เท่าไหร่ละ
เกินมาสามพันห้า
มอสเป็นหมื่นเลยนะ
ถ้าซื้ออีกนิดนึงก็คงไม่เป็นไรมั้ง
แล้วไม่ไปบอกเจียก่อนนะ
ให้มันนั่งเฉยๆเลยไม่เป็นไรหรอกตอนเนี้ยมันไม่มันไม่สนใจผมละมันมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นอะไรเงี้ยเอางี้ดีกว่าเรามาแกล้งมันดีกว่าพี่
เออ แก้ไง
ไอ้ผมแบบสักลินเข้าเลยเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหคิดออกเลยจะแกล้งไงดีเดี๋ยวเราซื้อต้นไม้ไปตั้งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่เขาเดี๋ยวผมจะเตรียมกับพี่เขาให้พี่เขาเขียนบิลไปส่งให้มันสองหมื่นสามหมื่นเงี้ยตอนนั้นอ่ะเราจะเดินเอาขึ้นรถไปละ
อืมแต่ราคาจริงไม่ถึง
ราคาจริงไม่ถึง
แล้วเงินที่เหลือ
เงินที่เหลือเดี๋ยวให้พี่เขาโอนให้ผมอีกทีนึง
แล้วเราเอาไปเที่ยวเหรอ
ใช่
สุดยอด
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
สุดยอดมากพี่
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ขอบคุณพี่ดิวครับผมขอบคุณครับครับพี่
โอเคครับครับครับสุดยอด
นี่
เฉียบมากครับผม
อย่าลืมนะครับ ต้องมาที่นี่นะครับ
ครับผมร้านนี้นะครับ
อย่าลืม
อันน้องฟ้าไม้เฟิร์น
อ่า
น้องฟ้าไม้เฟิร์นนะฮะ
อย่าลืมแวะมากันเยอะๆเลยนะครับพี่เขาเป็นคนช่วยผมให้ผมได้มีตังค์ไปเที่ยว
ครับ
อืมครับผม
ขอบคุณมากครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวผมเอาต้นอันนี้ก็ได้ครับ
ได้
เอาที่มันถูกใส่ตรงนี้
อันนี้ยอดอันนี้ยอดใหม่ด้วย
อันนี้ก็ได้ครับ ได้ครับอันนี้ก็ได้ฮะโอเคครับ
ครับ
ได้
ไปเทียบละเดี๋ยวเราผมจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวก็ถือขึ้นรถเลย
โอเค
พอละ
ครับ
เจียให้งบไปเท่าไหร่เมื่อกี้
สองพัน
สองพันมันก็ต้องเลือกนานๆมันมีงบน้อยอ่ะ
เออก็ต้องเลือกนานมันเสียเวลาเนี่ยมีงบแค่สองพัน
เจียไม่ได้ เออ
ลังเลน่าจะแบบเออคุณจะเอาต้นไหนดีต้นไหนดีอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ
เออ
A few minutes later. มันมาแล้ว
ครบละ
ตัวเอากี่ต้นเนี่ย
ต้นเดียว
ต้นเดียว
ต้นนี้ต้นเดียวเมื่อกี้ไปดูเฉยๆไปถ่ายรูปเล่น
เออไปดูเฉยเขาซื้อเสร็จเรียบร้อยละแต่เขาไปซื้อกระถางเสร็จแล้วตัวเราอยู่นี่แล้วตัวจ่ายตังค์นะ
เดี๋ยวทำไมพี่เขากำลังจะห่อสามต้นเนี่ย
ไม่เป็นของเขาเปล่าเออของคนอื่นเปล่า
ไม่ของคนอื่นของคนอื่น
ตัวซื้อต้นไหนชี้ดิ
เอาเราต้นเดียวต้นเนี่ย
เนี่ยที่ห่อแล้วใช่ไหม
ยังนี่เปลี่ยน
ตัวซื้อต้นชื่ออะไร
ไอ้ม่อนแจ่ม
มอนสเตล่า
ไม่ใช่มอนสเตล่า
มอนแจ่มเป็นนอนกลางเต็นท์ไง
เดี๋ยวตัวจ่ายตังค์ให้เขาเลยนะ
เดี๋ยวไปซื้อกระถางก่อนจะได้ไม่สาย
เอองั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกระถางดีกว่า
เออไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปซื้อกระถางนะเสร็จแล้วเดี๋ยวตัวจ่ายเงินให้เขาเลยนะเขาไปซื้อกระถางมาให้พี่เขาแล้วก็เดี๋ยวตัวจ่ายเงินเดี๋ยวเขาไปเอารถโอเคไหมโอเคครับผม
One hour later.
เฮียบินมาแล้วอ่ะ นี่พี่เข้ามาแล้ว
บิน ต้นไม้ครับ สามหมื่นบาทครับ
ฮะสามหมื่นบาทเลยเหรอพี่
ครับผม มอนสเตล่าหมื่นสองโชคเก้าชั้นแปดพันแล้วก็มะละกอหมื่นหนึ่งรวมยอดเป็นสามหมื่นบาทนะ
พี่แต่ตอนแรกมันซื้อแค่อะไรมอนๆเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนแรกมีแค่มอนมีด้านโน้นอีกเพิ่มอีกสองต้น
สองต้น
ก็เป็นสามทั้งหมด ไม่ได้
มันคืนไม่ได้เหรอ
ใช่
โอ้โห
ครับอันนี้คือถูกสุดแล้วนะครับลดเป็นพิเศษเลยครับผม
อันนี้ลดแล้วเหรอพี่
ใช่ ใช่
หนูต้องโอนใช่ไหมเนี่ยพี่
ครับผม
เขาบอกให้เอาบินมาให้หนูเหรอ
ใช่
เฮ้ย
อันนี้นะเขาฟางป่ะ
พี่โอนแล้วนะ
จ้ะขอบคุณมากครับ
ไอ้มอสมันไปไหนเนี่ยพี่
ไม่รู้อ่ะ
นี่คือหมดเลยใช่ไหม
ใช่
สามหมื่น
เดี๋ยวมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งหรือเปล่า
ทั้งหมดสามต้นนี้ใช่ไหมคะพี่
ครับผมมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งแต่ยังไม่ออกมา
ฮะ
ครับ
วันหลังหนูก็จะไม่ให้แฟนหนูมาซื้อแล้วค่ะ
ยินดีครับผม
ไม่ให้มาซื้อแล้ว
อ๋อ
สามหมื่น มันไม่รับโทรศัพท์เนี่ยบ้า
มันซื้อเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมาแบบมาแบบนี้เลยเหรอ
เอายังไงเนี่ยพี่
ก็เอายังไงก็ต้อง
คืนไม่ได้ด้วย
ใช่
ไปขายต่อใครเนี่ย
แล้วโอนเงินให้เขายัง
โอนละสิถ้าโอนถ้าไม่โอนเราจะออกจากร้านยังไงล่ะ
ไหนขอดูบิลให้ช้ำใจหน่อย
เรียกน้ำตา มาในตอนสุดท้าย
ให้งบมันสองพันมันเล่นสามหมื่น
แล้วมันก็เดินจากไป
ได้เดี๋ยวเจอกันมันอยู่ไหนพี่
ไม่รู้อ่ะตอนแรก
มันน่าจะขึ้นรถไปแล้วล่ะ
อุ้ยแต่มันแพงนะ
แพงนี่แต่เห็นไหมไม่อยากมาก็เพราะอย่างเงี้ยแหละพี่อั้นไม่ได้ล้อเล่นอันนี้พูดจริงไม่อยากมาก็เพราะอย่างเงี้ยแหละหมอชอบซื้อเยอะอ่ะเวลาซื้อทีนี่ก็แบบโอ้โหโมโหอ่ะ ไปเถอะพี่ ปะหน้าใส่หน้าสักสิบรอบแล้วโมโห
ตอนนี้นะครับผมผมได้หนีมาอยู่บนรถแล้วนะทุกคนมันน่าจะต้องโอนเงินมาแล้วแหละคุยกับพี่เขาโคตรนานผมว่าผมตายแน่นอนเลยว่ะคราวเนี้ย
โดนไปเท่าไหร่ครับ
เอาความจริงนะความจริงผมจ่ายไปทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย ผมให้พี่เขาเขียนบิลไป สามหมื่นโคตรโหดอ่ะสามหมื่นอ่ะ เดี๋ยวจะเอาตังค์ไปเที่ยวถ้าเงินเข้ามาไหร่แสดงว่าเจียโอนเงินให้เขาละลองเช็คสถานการณ์กับพี่โอ๊ตดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ถ้าเงินเข้าเนี่ยคือหวานหมูอ่ะแต่ผมก็ต้องเสี่ยงโดนมันด่าโดนมันโกรธแน่ผมว่ามันน่าจะโกรธผมหนักเลยแหละเขียนไปสามหมื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละครึ่งสามหมื่น ต้องอย่างนี้ พี่ว่ามันจะโกรธไหมถามจริงๆไม่น่าถามไม่ไม่น่ารอดได้แหละ
โอ้ไม่น่าถาม ไม่น่ารอดเลย
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเงินเข้าแล้วเงินเข้าเงินเข้าแล้วครับเงินเข้าแล้วครับตอนนี้เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่ามันน่าจะมาแหละเดี๋ยวพี่ไปหลบอยู่หลังเลยนะโอเค พี่อันมาแล้วตอนนี้ทุกคน
มอส
เป็นไงบ้างพี่
งานเข้าแล้วโกรธแบบโกรธหนักเลยแต่มันด่าอะไรมากไม่ได้ไงเพราะเจ้าของร้านอยู่
จริงเหรอพี่
เออแล้วพี่ก็เขียนบิลสามหมื่นอ่ะตอนแรกเราเตรียมไว้สองหมื่นใช่ไหม
เออเออใช่ตอนแรกเราเตรียมไว้สองหมื่น
สามหมื่นหนักกว่าเดิมอีกทีเนี้ย
มันโอนเงินเข้ามาให้ผมเนี่ยแล้วไงดี
ใครเขาโอนมาแล้ว
ใช่พี่เขาโอนมาให้ผมแล้วสามหมื่นก็ไหนๆแล้วให้มันเขาให้มันผมจะโดนซ้อมอยู่แล้วอ่ะพี่มันไม่เคยให้เงินเดือนผมเลยหลายเดือนแล้วแต่เดือนที่แล้วอ่ะ
นี่ทำงานฟรีเหรอ
ใช่ไม่ต้องคืนดีกว่า
มันก็บ่นมันทำอะไรเรามากไม่ได้แล้ว
ใช่เนี่ยอ่ะถามจริงทุกวันเนี้ยเงิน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 ผมเข้ามันหมดผมเหลือติดตัวไม่กี่บาท
สดยังไม่มีเลยตอนนี้
ไม่มีแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวยังเอาตังค์พี่เลยนะเมื่อกี้
ใช่ไม่มีเลยพี่ก็ลองดูชีวิตผมอนาถาขนาดไหนแต่เราแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เอานะ
ไม่อยากรับผิดด้วย
แบ่งกับผมก็ได้ครับ
ได้เดี๋ยวผมแบ่งกับพี่เบส
แบ่งกับน้องเบสไป
เอาล่ะเดี๋ยวพี่ออนจะเดินมาปะ
เออเมื่อกี้ก่อนพี่เดินมาคือมันเหมือนว่ามันโทรหามอสแล้วมอสไม่รับใช่ปะแล้วไม่รู้พี่บอกว่าน่าจะไปซื้อกระถางอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวพี่ว่ามันคงเดินมาที่รถแหละมันฉุนแล้วมันบอกเดี๋ยวจะกลับรถแล้วพี่บอกพี่มาเข้าห้องน้ำพี่ก็เลยมาที่รถเลย <laughs> ตอนนี้เราพูดอะไรไม่ได้เพราะเราไม่เห็นภาพเดี๋ยวรอภาพมาก่อนนั่นแหละครับคุณผู้ชม
ใช่ <laughs> ผมก็สิ้นเลยเนี่ยพี่บอกว่ามันโกรธเนี่ยผมสิ้นเลยเนี่ย มาจริงป่ะพี่พี่ว่ามันจะโกรธไหมถามจริงๆ
โกรธแบบโกรธหนักเลยอะ
ตัว
ครับ
สามหมื่น
อะไรสามหมื่น
ค่าต้นไม้ตัว
เฮ้ยมันมีของพี่อั้นด้วยมันมีรวมของพี่อั้นด้วย
ของพี่อันอะไร สามหมื่น
สรุปกี่หมื่น
สาม
เขาซื้อแค่ไม่กี่ต้นเองนะ
ไม่กี่ต้นอะไร
เสร็จมาเขายื่นมาให้เมื่อกี้
อ๋อขอโทษครับ
จะเอาไม่ใบเสร็จอะ
ถามต้นไม้นี่รู้สึกผิดเลยเมื่อกี้
ดูไม่ใบเสร็จอะเนี่ยสามหมื่นแหกตาไว้เนี่ย เนี่ย
มีหลักฐานด้วยหมอ
ไม่รู้ว่าเขาซื้อเยอะขนาดนี้
ไม่รู้ได้ยังไงตัวราคามันตั้งเท่าไหร่ตัวจะไม่รู้เลยเหรอตัวไม่ถามเลยเหรอว่าราคาเท่าไหร่ก่อนที่จะซื้อเนี่ย บ้าแล้วทิ้งเขาแล้วให้เขาจ่ายตังค์คนเดียวถ้ากูไม่มีตังค์ทำยังไงเนี่ย
ไม่มีตังค์
เสือกรู้เสือกรู้
โทษครับ ขอโทษครับไม่เอาไม่โก
มันใช่เรื่องไหมตัวเวลามาก็พออย่างเงี้ยแหละไม่อยากมาก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็เรียกมาจ่ายตังค์ให้เฉยๆแล้ว
โอ้ยเที่ยกูมีค่าค่อยจ่ายตังค์มีค่าค่อยจ่ายตังค์
ทำอะไรเรามากไม่ได้แล้ว
อ้าวหัวแตกอายเขาไม่เนี่ยเขาอยู่ในรถตั้งเยอะแยะ
ก็ตัวไม่ไว้หน้าเขาเลยอ่ะ
เขาขอโทษเขาขอโทษโอ้เขาขอโทษ
ใช่เรื่องไหมเนี่ยฮะบอกว่าไงซื้อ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 
ใช่
นั่นแหละ
ซื้ออะซื้อสำคัญนะซื้อเสื้อใหม่อย่าลืมซื้อเสื้อใหม่ของผมนะไฮครับแบรนด์ไฮนะครับตัวละสี่ร้อยเก้าสิบเท่านั้นครับผมลายมีสามลายนะครับผมผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ไอ จี ผมติดต่อมาได้ครับผมไปครับเราต่อ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นี่
ใส่
กดไลค์กด
ซื้อหับโอ่ง
พี่อ่านพูดปะ
จะซื้อหับโอ่ง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง jasmiochannel ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องอยู่ไม่นิ่งนะครับ
ครับ ผิดผิดผิดพี่ผิด